สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Flukkk อีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่ใน mod อะไรกันนะผม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ด้วยไอ้ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมและอะไรมันฟ้าผ่า
เพราะขี้เกียจ
เออชิค <laughs> มันมันมันไม่มีมันไม่มีอะไรทำแล้วไงเออปีนี้เราจะมาสร้างบงสร้างบ้านสร้างฐานที่มั่นให้เสร็จนะครับผมแล้วก็จะปิดซีรีส์เลย
<laughs> หาทรัพยากร
เอาละ
ไปหาตัดไม้ไป
ก็ขวานขวานไป
อ๋อแล้วไปตั้งค่าไอ
อุ้ยเชี่ย Enderman แป๊บนึง
โอเคตั้งค่าไอพีน้อยก็
แป๊บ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 
ก็ไม่อะไร
แป๊บแป๊บแป๊บ Enderman
ไม่อะไร
Enderman ปลาซึ่น
ไม่เอาดิ
กลับ <laughs> กลับมาปุ๊บโดนเล่นปั๊บเลยแป๊บนึงนะ
ว้าย
อุ้ย เอามาดิมีมีปืนมีดาบเว้ย
เฮ้ย เฮลมี
ช่วยไม่ได้ช่วยตัวเองก่อนกัด
เออตาย Enderman ตายแต่ ยังยังจะเหลือหัวไว้อีก
ขึ้นน้ำก่อนศพจะได้บดจะตายเดี๋ยว
ไม่ใช่แค่เหลือหัวฆ่าแล้วยังจะเหลือหัวอีก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ศพใครเอาศพกูเอา สลายไปไหนวะเอาอยู่นู่น โอ้ยเฮือ เฮือทำไมกูปิงเฮือ
จองแต่วันแรกเลยวะ เหลือหัวยังจะอาละวาดอีก
โอ้ยเฮ้ย
กลับมากลับมาวันแรกก็โดนเลย
วันแรกก็โดนเล่นเลยวะนึงนะ
มันเหลือแต่หัว
ค่ายพวกนี้ก่อน
เฮ้ยศพตัวเองอยู่นะมองไม่เห็น
เอาเอาไอ้กัด
มองแถววัด
อุ้ย
ตามไปดิ
ลอยเดลอย Enderman ก่อนไปเ
โอ้ยวันแรกก็ล่อล่อเราเลยนะ
ดี๋ยวรอ Enderman ก่อนนะ
แล้ว ไอ้นี่ไม่ใช่ Enderman ไอ้นี่ไม่ใช่ Enderman
Enderman ตามกูอยู่กัดเออ
A few moments later.
ศพโดนวะไม่ใช่ศพนี้ขึ้นกระดูกแล้ว
ในน้ำในน้ำมันมืดในน้ำมัน ในน้ำแม่งมืดจัดเลย
หาศพตัวเองไม่เจอ
ก็ตายเนี่ยก็ตายแถวนี้เหรอ
หมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ก็ตายตรงข้างๆเหรอ
เออตายตรงเนี้ย
นี่เปล่า นี่เปล่ากัดตรงอันนี้อันนี้เปล่า
แต่กระเป๋าหาย
ไม่รู้แต่มีแต่มันมีของ
กระเป๋าหายแต่กระเป๋าแต่กระเป๋าหายไปไหน อย่าบอกตายแล้วกระเป๋าหาย
ไม่กัดไอ้นี่มันแดกผมมึงไป
เออ
กล่องอะ เนี่ยเดี๋ยวกูเนี่ยค่ากล่องเมื่อกี้
ไอ้เบ๋
เอ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยไปนึง
โอ้โหแบบตัวนี้
ไปนึงต้องจมน้ำก่อน
ยิงยิง ยิงยิง
มันไม่มันยิงไม่ได้มันยิงแล้วมันหายตัว
ยิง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 
ไล่มันหนีไล่มันก่อน โอ้โห ตาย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 
สวย
โอเคเหลือแค่ไอ้นี่ลูกน้อง
พาพาพาใครมาโอ้ยโอ้ยอย่ายิง หัวหัวหัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวหัวไปนึงปั๊บปั๊บหัวมันหัว
หัวหัวหัว
หัว หัว ตายไม่ใช่คนละหัวปะวะเดี๋ยว
ในใจ
ไม่รู้คนละหัวหรือเปล่าไม่รู้
คนละหัวดิ
น่าจะตายแล้วน่าจะตายแล้ว
ไปแล้ว
ขุดไม้ก่อนเผื่ออะไรจะดีขึ้น
จริงป่ะ เบอร์แย่ลงแล้ว คือตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเกมเลย
โอเคห้องใหม่ดิ
แปลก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 
เฮ้ยแปลก
เฮ้ยเฮ้ย เกือบเกือบเกือบ
เกือบไปแล้วนะ ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่เสียง Enderman ด้วย
คือไม่
เสียงเสียง
ที่รู้ว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยจะมืด
part สุดท้ายเลยเหรอ
เอาสุดท้ายแล้ว
ไม่รู้
เคมาตัดไม้ดิครับ เอ้ยทำไมไม้ดำกระท้อเป็นไม้ขาว
ไม่รู้
นอนก่อนนะเผื่ออะไรจะดีขึ้น
อืมไม่ไม่ไม่ดับต้นก็ ไม่ดับไม่ดับต้นกล้าด้วย
นอนก่อนมากัดเผื่ออะไรจะดีขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
อะไรโดนอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
มันอยู่ไหนวะข้างบน ไม่เห็นแป๊บนึง
ไปรีบนอน
นอนไม่ได้มีมอน
ตัวเพื่อตัวเหลือตัวอะไรอีกเนี่ย
คืนคืนนี้ต้อง survival อยู่นะ
ไอพวกหนอนอะ
นอนอยู่ด้านล่างอ่ะ
เดี๋ยวเลย
อ๋อมีทิ้งก่อน
กระเป๋าอยู่ไหนวะ เฮ้ยตัวอะไรบินมา
อ๋อตายแล้วนี่วะแม่ง สร้างบ้านสร้างบ้าน
ไปตั้งบ้าน
ภูเขานู้นเนาะ
เนี่ยถุงพอเนี่ย นี่
รับเด้งโอเค โอเค
เรียกไม้มา
<laughs> ไปกลับไปเอาแล้วข้างล่างบ้านเรามีหลุมอะไรไหมเนี่ย
สร้างบ้าน
<laughs> มาสร้างบ้าน
ไม่รู้ บ้านแบบไหน แต่รู้พื้นต้องไม้ขาว
ผืนไม้ขาวอะ บ้านแบบปกติไหม
ปกติของพวกเราคือไง
<laughs> เออว่ะปกติก็เราคือไงวะ
A few moments later.
กลับไปเอาของก่อน
เอาอันนี้เอาอันนี้มาต่อเดี๋ยว เอาตรงนี้มาเล็บ
กลับกลับมากลับมาเอาของกลับมาเอาของ
เอาเข้ามาเอาของ ไม่น่าเลยกัน ไม่น่าด่วนจากไปเลย พื้นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ โหดโหด
เว้ย
ไหนขอขอแบบหน่อยขอแบบ
เวอร์ชันนี้ลอก
นะ
เวอร์ชันนี้ลอกไม้เด้อ
ลองลองลอกดูดิเอ้ยลอกได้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 
โอเค ลอกไม้ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวให้มันลอกไม้ดิ
โอ้ยผู้ชายอะไรสูงขนาดนั้นน่ะ นะ ไอ้บัง ซูเปอร์ไอดอลนี่เช่าลงโดเมนีเตอร์เทียน
ปาไม่ เอาธนวัฒน์
อะไร
มาลอกไม้สิ
สูงจังวะแม่งไอเสาอะเนี่ย
ไอเวียเลย ทำบ้านสูงๆก็ดี ได้เลิกเลิกกำลังดี
<laughs> กำลังดี โอ้
เอ้ยตรงนี้มีเสานะเอ้ยมีเสา
ไม่เหลาอ่ะ เฮ้ยมันฟ้ามันผ่ารัวๆเลยเนี่ย พระเจ้าโกรธ
อันดับ อันดับเต็ดอันดับเต็ดเกิด
adapted adapted adapted
มันวันที่เท่าไหร่ละ
วันที่สี่สิบสามแล้ว <laughs> เป็นมาสี่สิบกว่าวันแล้ว
แม่งเพิ่งรู้เลยเวอร์ชันเก่าครับ ครับก็ ครับบันไดได้เยอะขนาดนี้
เวอร์ชันใหม่ไม่คราฟได้ไม่เยอะ
เวอร์ชันใหม่ครับได้สี่อันเวอร์ชันเก่าครับได้แปดอัน
เอ้ยไม่เยอะจังวะ
ทำไมไม่เท่ากัน
เอา
ถ้ามันถ้ามันถ้า
เอาไม่เท่า
มันถ้ามันเท่ากันถ้ามันเท่ากันดิ
ไหนมันไม่เท่ากันยังไงวะ อ๋อความสูง
ตอบเลย
แต่ว่ามีวะมีอยู่นิดหน่อย ว่านี่มันอ๋ออ๋อเฉย
แม่ง
อ๋อมีแค่เนี้ย <laughs> มีแค่เนี้ย เออกูเอาออกมาได้แป๊บนึงนะ เออ
ปืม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 
บัสปลูกไม้สปูดเพิ่มหน่อยดิ เอ้ยขอไม้สปูดหน่อยดิเดี๋ยวต่อ
บุกเองเลย
เอาไม่มีต้น ไม่มีไม่มีไม่มีต้นกล้า
ลบ โอ้ยไป
อี
ไปไม้จะหมด
<laughs> เอาไม้เอาไป
ไม่ใช่ไม้สปูดอะ
โอ้ย
โอ๊ก
ไม้โอ๊กเอาเดี๋ยวตัดให้มา แปลกแปลกแปลก
แล้วใครมันมาต่อเติมบ้านอะไรวะเนี่ย
<laughs> ต่อเติมบ้านต่อเติมบ้าน
จะพื้นแล้วธนวัฒน์เร็ว
กำลังตัดไม้อยู่
โอ้ย
<laughs>
หน้าผมแพ้แล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยภูมิแพ้ แล้วภูมิชนะ นอนก่อนนอนก่อน
เฮ้ยธนวัฒน์
อะไร <laughs> อะไรอ่ะ
นอนนอนนอน
<laughs> นอนรวดเร็วโอ้โห
เอาไปทำห้องข้างล่างไหม
ทำไง <laughs> ทำยังไงวะ
วางบล็อกแค่นี้ไม่น่ายากหรอก
วางบล็อกกันไหนวางบล็อกวางบล็อกเหรอ บล็อกไหนไม่มีบล็อก
เอาไปเอา ไม้สีขาวไป
อะไรพื้น
อืม
แค่พื้นเนาะ มาวางนี่อะ ผนังเอาสีอะไร
โอ้
มัน
โอ๊ก
โอ้ยมีแต่มีแต่เนี่ย มีแต่สปูตกูให้มึงมาหมดแล้ว
ก็โยนคืนไปได้อยู่บ้านอ่ะ
เอ้าเฮียนี่ แม่งเอ้ย
เอากลับบ้านเร็วๆอ่ะ
กลับมากลับมารวดเร็วรวดเร็ว
แม่สปุตจะหมดแล้ว ฮะ
อะไรวะ
เนี่ยคนออกแบบคนออกแบบบ้านทำโครงสร้างผิดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมมองข้างในมองแล้วหน้าตาแปลกๆวะ ว่ากูคิดไปเองเหรอกัน ก็มองข้างในหน้าตาแปลกๆ
ไม่รู้ อย่ามองข้างในเดี๋ยวมองข้างนอกเลย
กูว่ากูคิดไปเองวะหน้าตรงเนี้ยกูว่ากู
แต่ว่า คนมอง
กูว่ากูคิดไปเองวะ
คนวางไง
เนี่ยกูว่ากู
ไอ้คนวางไง
เอ้ย เนี่ยมันมันตรงตรงนี้มันต้องเหยียบตรงนี้ไปกัดไหนไม่ตรงเนี้ยต้องเหยียบตรงนี้เว้ยมันถึงจะแบบเออดูดี
ไม่ทำ
กูว่ากูกูมองกูว่าสายตากูกูสายตากูว่าดีนะ
ประตูเข้าไปวะ
<laughs> คาเป็นประตูอะ
กำแพงกำแพง
คำแหง
แปลกๆไง
<laughs>
ไม่มีอะไร
ชิบหายแล้ว
บ้านเหลี่ยม
บ้านเหลี่ยมคนก็เหลี่ยม Enderman อีกแล้วแป๊บนึงนะ
ๆจะมืดเลย
แม่งจะ มันจะเล่นกูอีกแล้วแป๊บนึงนะ Enderman เดี๋ยว มาดิมึงอะ ไอ้เหี้ยเรียกพวกอะ
เรือกล้วยก็มีให้ขี่ ไม่แต่บ้านบ้านก็สวยนะ <laughs> สวยภายนอก
แต่แต่ภายภายนอกอะนะ ส่วนภายในก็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 ไม่รู้ อะไรอะอะไร
อ่ะบ้านเสร็จแล้ว มันต้องตัดมันต้องตัดไม้ครับ
เติมเติมกระจกเติมกระจก
<laughs> เฮ้ยตามอยู่ตามกินอ่ะ
ทำอยู่ตามกิน
ยัง
อะไรเผาของอยู่เผากระจกอยู่
เร็วยก
เออ
ยกของไปเร็วยกของ
มันก็ยกไปสิ
ไปช่วยยกสิมันจะยืนมองทำไมล่ะ
เฮ้ยไม่ได้ยินมองยืนดูเตาอบ ไหนดิเอาของไว้ชั้นไหนดิ
ชั้นแรกชั้นแรกเลย
ชั้นแรกก็เปิดดิ ไว้ไหนวะไว้เนี่ย เสียงอะไรวะ
เออเราก็ฉลาดกันนะ
กูไม่มีเดโพอ่ะ นี่
จะได้ผมอยู่ในกล่องเต็มเลย
<laughs>
จะมีโอ้โหแล้วตายข้างล่าง เฮ้ย ช่วยด้วย
ช่วยอะไร
ช่วยด้วย
ช่วยอะไร มึงถามถามเนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ไหนวะ
หาขึ้นไปเลยดิไม่มีบล็อก
มึงอยู่ไหนอ่ะ <laughs> อ๋ออยู่ตรงนู้น เอ้ามึงก็ขึ้นได้นี่ เฮ้ยเอ้ยอันนี้ไว้ไหนดิ พวกเตาพงเตาผิง ของสับ
ก็เอาแล้วทรายหายไปไหน
<laughs> สายสายอยู่ไหนไม่รู้ คิดไม่ได้
ตัวค้าหายไปไหน
ตกค้าว่าอยู่ข้างนอกอ่ะ
ตัวค้าหายไปไหนเนี่ย เกิดไหนวะเนี่ย
ไม่ตายไหนก็มึงเกิดบ้านอะไรอยู่จะเกิดอะก็
เอ้ยวางเตียงด้วย
วางเตียงวางเตียง เอ้ยโอ๊ย
เอ้ยไปไปคนละที่ไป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 
เอ้ยจะเอาเตียงดำเอ้ย
ไปบ้านใคร ใครบ้านเอ้ยบ้านใครไปไป
เอ้ยเอ้ยอยู่ชั้นล่างก็ได้วะแม่ง โหบ้านสุขสันต์ว่ะแม่ง แบบโอ้โหกระจกก็ไม่มีด้วยแบบโอ้โหแบบเป็นระบบเปิด แบบสุดยอดมากอะ
เออแล้วโซ่ครับหายไปไหน
<laughs> เอาอยู่นี่อยู่นี่ เอ้ยระบบเปิดโอ้โหแบบสุดยอดมาก
แล้วใครยิงธนูไฟอะไรมา
เฮ้ย
เอาไป
เอาอะไรเนี่ย
เอาไป เอาไป
เอามาสิโอ้ยเฮ้ยไปหนึ่งวางผิดที่
อันนี้พี่นัท นี่คืออะไร
อ่า แม่ง <laughs> แบบสุดยอดมากเลยสุดยอดมากแบบโอ้โหโคตรสุดอะ บ้านเสร็จแล้ว
ติ๊บติ๊บ
บ้านเสร็จแล้ว
กระท่อมกระท่อม
<laughs> กระท่อมกระท่อม มาบ้านเสร็จแล้วมา
ไป
ออกไปอย่าถ่ายตั้มเนวเฮ้ย <laughs> เอาละ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบกับเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามมาหรือเปล่านะ เอาทุกคน อี พี สุดท้ายแล้วบ๊ายบายก่อนกันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายดิบ๊ายบายเอ้ย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมเจอกันเจอกันซีรีส์ใหม่ครับผมซีรีส์ใหม่
ไม่
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอกันซีรีส์ใหม่ครับ
แต่ไม่บอกว่าซีรีส์ยังไม่บอกซีรีส์แต่ยังอยู่ในโลกนะครับยังไม่ไปจักรวาลอื่นนะครับ
ยัง <laughs> ยังอยู่ในโลกอยู่ <laughs> ยังไม่บอกซีรีส์ใหม่
แต่ได้เห็นแน่ๆแต่ได้เห็นแน่ๆจักรวาลอื่นนะ
<laughs> เดี๋ยวผมบ๊ายบาย
กระโดดสูงวะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ save
<laughs>